เจนนี่มีสะดุ้งพิมรี่พายฝากถึงใครเลี้ยงพ่อบ้างอย่าเลี้ยงแต่ผัว พิมรี่พายจากประเด็นดราม่าที่เริ่มจากเรื่องคอนเสิร์ตที่จังหวัดกระบี่ของนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตที่มีดราม่าเรื่องไม่รักษาระยะห่างความปลอดภัย และไม่มีการใส่หน้ากากอนามัย เรื่องทุกอย่างก็บานปลายมากขึ้น เมื่อเก้าเกริกพลได้ออกมาแฉเรื่องค่าตัว ที่ได้มาเพียงงานละ ห้าร้อย และยังไม่ได้รับส่วนแบ่งจากยอดวิวบน YouTube และมีเรื่องราวต่างๆตามมาอย่างไม่หยุดล่าสุดพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ได้ออกมาฟาดแรง โดยโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นฝากไว้แค่นี้ค่ะ และในคลิปได้บอกพูดไว้ว่า อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วย ถึงพ่อจะไม่ได้เลี้ยงเรามา แต่เขาก็เป็นพ่อเป็นผู้ให้กำเนิด อย่าลืมว่าหน้ามาจากพ่อ ดี เอ็น เอ ของพ่อ ไม่งั้นมายืนสวยได้ทุกวันนี้ อย่ามาอ้างว่าพ่อไม่ได้เลี้ยง เพราะว่าผัวก็ไม่ได้เลี้ยงเหมือนกันตั้งแต่เด็ก ทำไมเลี้ยงผัวได้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะจ๊ะ